งานมหกรรมแสดงและจำหน่ายสินค้าเกษตร เกษตรแปรรูปและอุตสาหกรรมเกษตรของกลุ่มภาคกลางปริมณฑลวันที่ 4 ถึงวันที่ 8 เดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช 2568 เวลา 10 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มที่ลานโปรโมชั่นชั้น 1 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลศาลายา จังหวัดนครปฐม พบกับสินค้าดี ผลิตภัณฑ์เด่น ธุรกิจดัง จากจังหวัดนครปฐม จังหวัดนนทบุรี จังหวัดปทุมธานี และจังหวัดสมุทรปราการ อาทิ สินค้าเกษตรอัตลักษณ์พื้นถิ่น สินค้าเกษตรปลอดภัย สินค้าแฟชั่น และไลฟ์สไตล์ ส่งตรงจากผู้ผลิต มีร้านค้าผู้ประกอบการออกร้านดังต่อไปนี้ ปทุมธานี บ้านพัฒนามุนไพรเจ็ดสมุนยำแหนม ข้าวหอม ปทุมทอดปันคลิปนิตยาสาคูต้นสุขใจมีกรอบสมุนไพรสูตรโบราณธัญญานันท์ผ้ามัดย้อมบ้านแม่เย็นแป้งน้ำเย็นและสเปรย์ปรับอากาศ อาพรดี วิสาหกิจชุมชนกลุ่มกระเป๋าหนังแท้ วิสาหกิจชุมชนรวงข้าว บริษัทนอร์ทเอเชียคอร์ปอเรชั่นจำกัด แม่ยิงกะสิงโต ร้านโพชิ แม่กรไพลิน ลุงไม่อร่อยจัง บริษัทแนงแบล็คฮอสไวเนอรี่จำกัด ชินเองบายออยออยเอง อัตมาเสกระเป๋าผ้ากันน้ำ แฮปปี้จูสน้ำอะโวคาโด นนทบุรีสุแพสแล้วยิ้ม โฮมูสุภาวดีเสื้อผ้าสำเร็จรูป กัดทนชีบีเจมจูรีปาทานบริษัททิพย์คอนทิสตอยโค จุตามาพิรินกระเป๋าแก้วบริษัทสัตตบงชน ตราบัวแดง สมุนไพรไทย จันโสมบริษัทโทจตาซัพพลายจำกัด สมุนไพรผู้มันตรา ออกกรีนฟิต วิสาหกิจชุมชนสมุนไพรแก้วภูผา บริษัทตรีเสาปลอนจำกัด อจก เงวาเดโก นภัสตอนเนเชอรัลโปรดักชั่นเซ็นเตอร์เทรดดิ้งร้านลำวาสินลดา นครปฐม บ้านสวนปันแป้งแป้งปันเสีย ทับตาจีน่าช็อปเสื้อปักมือแม่หม้อ ปราณีตผ้าไทยแปรรูป กลุ่มสตรีพิการเพื่อการพัฒนาบ้านล้านแหลม จักสานผักตบชวา มินตี้เนผลิตภัณฑ์จากผ้าและงานปัก ส้มโอสวนประวิตร เครื่องสำอางสมุนไพรแพรว่า ขนมบ้าบิ่นลุงเน่ง สง่าภาพเขียนบริษัทบ้านเพลินฟู้ดจำกัด ผักออบตราภัยที่ผัดมีกรอบใบพลู แม่ภูมิ ทุ่มหัดปักลำนครชื่นชุ่มหัดตัดทองมันชุมชนลาวครั้งบ้านดอนนวกปลากัดดีสายพิพัฒน์ปังจูดารีกันนองกรก็นมเบืองโบราณสสิริมนเครื่องหนัง วิสาหกิจชุมชนพลูฟ้า ผลิตภัณฑ์พันผ้าเกิบนางผ้าราชวากรอุ่นขี้พึ่งรองเท้านางแทนลองแย่ยัวน้ำปลาวานสายพินเครื่องหนัง ชูรสหัวเม็ดบายซอเตียดยำปลาทูแซบสนามปุ้งซอสอกหัวเอิงกีจอมกันน้องตอปีนเยรีบริสันตัวไรสังครบผู้ดันจำกัดสูงสนุกไทยคามีตาเป็ดนฟอดีโลสูรินฟอมสายเชนฮอสตัดอังกรันกอดฟาดสอนนังตันดังแม่เป่ากาบัวกาปอนเซมปาไกลมูลกองคันเจลมทองสันลานกาขาวมานอนจำคำคลาสันปล่อยไม่จ้องวันนี้สันอินมันห่างไม่มองพันเด็ดป่ายังจึงเบียนอะไรหอกที่สาวหอกกินชมโชเลปัดงามจูลินต้องที่แอบคือก็สองงาบริษัทสุริโภ สวดน้ำกัดความประวัติเกียงอานหูแปะลิปุริมังกุบาเซปรอสปังกวางจะเล่าใจขายจันนุ่งซีริลันปากเตกเกจังรำเราก็บสิทตา บริษัทตอนดูมาไปเปินพากันตักอิงพามากระเป๋าตาใจซึ่งลิซารา นามากา